อร่อยมาก ปลาทูผัดพริกขิงสินค้าใหม่ของร้านอวบอิ่มนะคะ วันนี้จะมาลองกินให้ดูเลยทุกคนอร่อยมากๆ นี่นะจ๊ะเขาจะมาเป็นกล่องแบบนี้เลย กล่องนี้คือหนึ่งร้อยกรัมนะทุกคน เก็บได้นานด้วยถ้าเกิดวางไว้ข้างนอกอ่ะได้สองอาทิตย์ แต่ว่าถ้าใส่ตู้เย็นนะทุกคนอยู่ได้สองเดือนเลย เดี๋ยวเรามากินกันเลยค่ะ คลุกกับข้าวสวยร้อนๆแบบนี้เลยทุกคน โตะเข้าไปแบบนี้นะจ๊ะ นะจ๊ะปลาทูกรอบมาก นี่ค่ะ อือหือ แล้วแอมกับผักสดๆนะทุกคนอร่อยมาก อือหือ ฟินอะ รสชาติเขาไม่จัดมากนะคะ คือได้ texture ความกรอบของปลาทูอะทุกคนนึกภาพว่าปลาทูมันกรอบ และรสชาติไม่ได้จัดมาก คือไม่เผ็ดมากแล้วก็หอมแบบเครื่องเทศเนี่ยแล้ววัตถุดิบนี้นะคะทุกคนมาจากสมุทรสงครามแท้ๆเลยปลาทูแม่กลองแท้ๆนะคะ อันนี้ น้ำพริกเนี่ยทำมาจากปลาทูปลาทูจากแม่กลองนะคะ ทุกคน แล้วแบบว่าคัดมาเลยแต่ละตัวคือเนื้อแบบดีมาก ใบมะกรูดอ่ะ เห็นกันแบบนี้เลยอ่ะ แล้วกรอบมากนะ อือหือ ใบมะกรูดกินได้ทั้งใบเลยทุกคนเพราะมันกรอบมาก อร่อยมาก ไม่ขมด้วยนะทุกคนใบมะกรูดอะเมนูอันเนี้ยคือเมนูข้าวหมดจานนะทุกคน คือกินทีไรข้าวก็หมดจานนะคะ ถ้าใครนะที่เป็นสายน้ำพริกนะแนะนำเลยอันเนี้ย หากใครนะคะสนใจตัวนี้ปลาทูผัดพริกขิงนะคะ ของเด็ดของดีเมืองสมุทรสงครามนะ แม่กลองของเราเองเลยทุกคนวันนี้มีของพร้อมส่งพร้อมขายแล้วทุกคนติดต่อแอดมินมาได้เลยจ้า เดี๋ยววันนี้น้องขออนุญาตไปกินแซ่บต่อนะจ๊ะ